สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่ริมหาดจอมเทียนนะครับ รีวิวรองเท้าคู่นี้กัน adidas Adizero Takumi Sen รุ่นที่ สิบ ครับเพื่อนๆครับแน่ ในมือของผมนี่นะครับ อามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้ก่อนเลยดีไหม ส่วนตัวเลยนะครับเนี่ยผมชอบ สี ของรองเท้าคู่นี้มาก คอลเลกชันใหม่เนี่ยที่ทาง adidas ออกมาเนี่ยนะครับ สีเป็นลักษณะแบบนี้มันเป็นครีมเหมือนงาช้าง ivory อ่ะนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีส้ม นะสวยงามนะสวยมากเลยนะ สีส้มนะครับเห็นป่ะบริเวณส้นเท้าด้านในก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้โฟมนี่จะเป็นสีส้มแล้วก็ไล่ gradient เป็นสีเหลืองนะสวยจริงๆเลยนะคอลเลคชันนี้สวยจริงๆผมยอมรับเลย นี่นะครับ นอกจาก Takumi Sen เนี่ยก็จะมี Prime X นะครับ Adios Pro สาม Boston สิบสอง นะครับแล้วก็มี เอส แอล ด้วย คอลเลกชันนี้มาครบนะมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับที่ทำเป็นสีแบบนี้มานะฮะ อ่ามาเจาะจุดเด่นของรุ่นนี้กันนะครับ Takumi Sen สิบ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเรื่องของโฟมนะครับในซีรีส์ของ Takumi Sen นะครับจะใช้เป็น Light Strike Pro ทั้งผืนเช่นเดียวกันกับ Adios Pro สาม แต่ถ้าเกิดเป็น Boston เนี่ยก็จะมี Light Strike อยู่ด้วย Boston สิบสอง ก็จะเป็น Light Strike สองจุดศูนย์ ใช่ไหมครับแต่ใน Takumi Sen เนี่ยจะเป็น Light Strike Pro ทั้งผืนเลยนี่ เพียงแต่ว่าความต่างก็คือพื้นมันจะต่ำกว่าตัว Adios Pro สาม นั่นเองนะครับคือภาพความสูงของโฟมทั้งหมดเนี่ยจะต่ำกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต่างกันกับตัวของ Adios Pro สาม นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับหน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะซึ่งบางระบายอากาศได้ดีมากวันนี้ผมวิ่งเลียบชายหาด จอมเทียนนะครับระยะทางรวมประมาณสิบสามกิโลแล้วก็วิ่งด้วย เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับกับอากาศเย็นๆลมแรงๆแบบนี้เลยนะฮะระบายอากาศดีมากนะตัวผมก็ไม่มีเหงื่อเท้าก็ไม่อบร้อนเลยนะครับระบายอากาศได้ดีทีเดียวเยี่ยมมากๆนะครับ ต่อมานะครับมีอะไรอีกนี่ในชั้นโฟมนะครับนอกจาก Light Strike Pro แล้วยังมี Energy Rod สองจุดศูนย์ อยู่ด้วยนะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะเป็นริ้วๆเส้นๆสามเส้นเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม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 เออ Energy Rod นะครับก็ เพิ่มเรื่องการตอบสนองเรื่องความ เด้งนะฮะเพิ่มแรงส่งเวลาที่เราจังหวะที่เราลงเท้านะครับแล้วก็บริเวณ ข้างเท้าด้านนอกตรงนี้ก็จะแหว่งแบบนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พื้นชั้นนอกแน่นอนนะครับ Continental เป็น outsole คู่บุญอยู่กับ adidas มานานและทุกรุ่นก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณด้านหน้าเท้าแบบนี้ใช้เป็นสีส้มนะ บริเวณข้างเท้าด้านนอกสีดำนะครับ แล้วก็บริเวณข้างเท้าด้านในบริเวณส้นเท้าตรงนี้นะฮะ จะเหลือพื้นที่บริเวณกลางเท้าเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ลงนั่นเอง พูดถึงน้ำหนัก คู่นี้น้ำหนัก สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า กรัม สองร้อยห้า กรัมนะฮะ เบามาก เบามาก นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆกับ Takumi Sen นะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่เบานั่นเองครับเพื่อนๆครับ มาต่อนะครับเพื่อนๆครับ หน้าผ้าที่บางแล้วนอกเหนือจากนี้ลิ้นรองเท้าก็บางเช่นกัน หนูถือรองเท้าให้ป้าหน่อยสิ อ่า ถือรองเท้าหน่อยนะ ลิ้นรองเท้านะครับ เป็นแบบบางนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เชือกรองเท้าเป็นไนลอนธรรมดานะ นี่ เขียน Takumi Sen สิบนะครับ อีกจุดหนึ่งส้นเท้า ส้นเท้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบบางนะครับ แล้วก็มีบุรอบๆด้านในด้วยนะครับ คอยให้เท้าของเรานั้นกระชับ มีการจะงอยหางแบบนี้นะฮะ เป็นดีไซน์ อันนี้เป็นดีไซน์เขานะครับ มีในทุกรุ่นเลย Adios Pro สาม ก็มีนะครับ แล้วก็อยู่ใน Takumi Sen ด้วยเช่นเดียวกัน อ่า โอเคนะครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดของตัว Adizero Takumi Sen สิบ ครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ทดลองใส่รองเท้าคู่นี้แล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเชิญเลยครับ มาต่อนะครับเพื่อนๆครับสำหรับการใช้งานรองเท้าคู่นี้นะครับ หลังจากที่ใส่แล้วเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องแรกเรื่องของการสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ คู่นี้เนี่ย Takumi Sen สิบ นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเป็นรองเท้าที่ทรงเรียวครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันเป็นรองเท้าสายแข่งขันระยะสั้น ที่ใช้ทำเวลานะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา เพราะฉะนั้นทรงของรองเท้าเนี่ยจะเรียวมากนะ อบอกตรงๆเลยครับเพื่อนๆครับ เวลาที่ผมใส่คู่นี้แล้วเนี่ย ตอนที่เรายืนอยู่บนรองเท้านะครับ ยืนได้ เต็ม แต่มีความรู้สึกว่าอุ้งเท้าเนี่ยมันจะขาดไปนิดนึง มันจะรู้สึกเหมือนโดนดันอุ้งเท้าหน่อยๆ ยืนได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นักนั่นแหละนะ ผมเป็นคนเท้าปกตินะครับ เอ่อหน้าเท้าไม่กว้างไม่บาน อุ้งเท้าไม่ คือเป็นคนเท้าเรียวปกติเลยนะ พอใส่คู่นี้ก็จะรู้สึกเหมือนแบบ มีความรู้สึกยืนได้ ไม่เต็มมาก เออยืนได้แบบไม่ค่อยเต็มมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนเท้าบานนะ เท้ากว้างเท้าใหญ่เนี่ย ผมว่าต้องลองไปลองที่ร้านนะ ไม่งั้นมันอาจจะใส่ไม่ได้ก็ได้ เพราะคู่นี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อทำความเร็วในระยะสั้นนะครับ ห้าโล สิบ โล หรือซ้อม tempo interval พวกนี้ได้หมด ถัดมานะครับตัวของโฟมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างไปจากเดิม ผมเคยรีวิวในรุ่นที่ เก้า แล้วนะครับ รุ่นที่ เก้า เนี่ยมันมีการตอบสนองที่ดี เพราะว่าตัว Lightstrike Pro เนี่ยมันเป็นตัวที่ชัดเจนมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าความนุ่มมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตัวโฟมอ่ะมันต่ำ ถ้าเทียบกันกับพวก Adios Pro สาม เนี่ยโฟมมันไม่ได้สูงมากนะครับ มันต่ำ มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม มิลนะส้นเท้าเนี่ยสูงสุดเนี่ยจุดที่สูงสุดคือ สามสิบสาม มิล มันจะเน้นเรื่องความมั่นคง เรื่องการตอบสนองที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะให้เน้นว่ามัน support ดีไหมมันอะไรพวกนี้ผมว่ายังไม่ได้ เพราะว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เอาไว้ซ้อมทำความเร็ว โฟกัสที่ไปที่การแข่งในระยะสั้นนะครับเพื่อนๆ มันจึงมีน้ำหนักที่เบาแรง support ที่น้อย เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รองเท้า support มากหน่อยนะ วิ่งระยะไกลกว่านี้นิดนึงก็ต้องเป็น Adios Pro สาม นั่นแหละครับ คือคำตอบแต่คู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วย สำหรับเรื่องของการ support นะครับ แต่เรื่องการทำความเร็วเรื่องของน้ำหนักเนี่ยโอเคเราให้เขาเลยนะว่าคู่นี้เนี่ยมันได้สุดจริงๆ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ adidas Adizero Takumi Sen สิบ นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบสาม หน้าเท้าสูง ยี่สิบเจ็ด นะครับ drop อยู่ที่ หก คู่นี้ สิบ ยู เอส น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าถึงสองร้อยเจ็ด กรัม ก็คนละข้างน้ำหนักไม่เท่ากันนั่นแหละนะราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ไปดูที่ adidas Brand Center ได้เลยนะครับ มีแน่นอนแล้วก็ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ adidas ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะ ใครสนใจแวะไปดูได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนก่อน ลาทุกคนจากชายหาด จอมเทียนไปแล้ว สวัสดีครับ